Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่คลิป Rainbow Six Siege X นะครับ เราอยู่กับช่วงสำรวจทุกด่านในเกมนี้ วันนี้เป็นด่านสุดท้ายของเกมนี้นะครับ แต่ว่าอนาคตไม่แน่ว่าเขาอาจจะเพิ่มด่านเข้ามา แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือด่านสุดท้ายนะครับที่ผมจะทำก็คือ เดี๋ยวไปดูกันเลยแหละ ก็เดี๋ยวไปดูนะว่าด่านสุดท้ายจะเป็นด่านอะไร ก็เดาไม่ยากนะครับ ก็งั้นไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่า ไป โอเค วันนี้เราอยู่กับด่านหอคอยนะครับ ด่านที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะครับ ก็ ด่านนี้นะครับ ก็ผม ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับ ไม่รู้จะแนะนำไงด้วย เพราะว่าด่านมันลึกมากนะครับ คือห้องแม่งเยอะมากๆ คุณเห็นบริเวณนี้ปะ แถวนี้เนี่ยคือห้องหมดเลยนะครับนี่ ก็นะครับ ผมจะแนะนำว่าให้เกิดตรงดาดฟ้าทิศเหนือนะ เพราะว่าถ้าไปทิศใต้เนี่ยมันมีหน้าต่างแค่2ชั้น แต่ถ้าทิศเหนือเนี่ยมี3ชั้น แล้วก็เป็นจุดที่สามารถลงไปถึงไซต์ได้เร็วที่สุดด้วยอีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันลงไปได้ไงนะครับ เนี่ยใช่ไหม เราเกิดตรงทิศเหนือใช่ป่ะ เนี่ยลงมาจะมี3ชั้น 1 2 3 แล้วก็ตรงพื้นที่วิ่งไปตรงนู้นนะครับ โดยปกติเนี่ยชั้น2ชั้น1เนี่ยมันจะมี barricade แต่ว่าชั้น3เนี่ยไม่มีนะครับ ก็คือมันมีตรงนี้เลยนะครับ มีเป็นที่เหยียบ แต่ถ้าไปทิศใต้เนี่ย ตรงนี้วิ่งมาได้นะ มันสามารถไปทิศเหนือทิศใต้วิ่งเชื่อมกันได้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นใจกลางของลิฟต์นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะนี่ อันนี้ก็เป็นรูโดนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็มีทางลงนะครับ นี่ ตรงนี้เห็นป่ะ นี่เป็นลิฟต์เลย เห็นป่ะ นี่ก็ทิศใต้นะครับ เอ้ย ทิศใต้ ทิศใต้นะครับนี่ เห็นไหมเนี่ย เหมือนที่ผมบอก มันมีแค่2ชั้นนะครับนี่ ชั้น3ไม่มีนะ เนี่ย มีแค่2ชั้นนะครับตรงนี้ โอเค งั้นเรามาดูในส่วนของ ห้องกันเลยดีกว่าว่าชั้นบนสุดของด่านนี้เนี่ยมันมีห้องอะไรกันบ้าง โดยที่ผมขอเริ่มจากตรงบริเวณที่เป็นชั้นเมื่อกี้นะครับ เอ้ย เอาให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันมีทางลงนะ คือโดดลงตรงนี้เนี่ย ปึ๊บ นี่ แล้วมีตรงชั้นลอยตรงนี้นะครับนี่ เนี่ยตรงนี้แหละ เนี่ย นี่มันคือชั้นลอยนะ เนี่ย มันเป็นโซนระบายอากาศนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ มีแฮช1ที่ มีแฮช2อันนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้ นี่ อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เอาไงดีวะ คือด่านมันยาวด้วยประเด็นนะ โอเค ถ้าลงจากทิศเหนือใช่ไหม เหมือนที่ผมบอกว่าถ้ามันลงมามันจะเข้าห้องเร็วยังไง ก็ห้องมันอยู่นี่นะครับนี่ แล้วถ้าสมมติว่าคุณอยาก rush ให้เร็วๆ โดยที่มันยังเซ็ตไม่เสร็จเนี่ย เอาตัว speed 3 แล้วตัวที่คุณเล่นถนัดที่สุดนะครับ วิ่งลงมา วิ่งมานี้นะครับ แล้วก็กด shift ไถลงมา แล้วก็โดดเข้านี้เลยนะครับ เปลี่ยนเป็นปืน secondary นะครับ แล้วก็วิ่ง บุ๊บบุ๊บบุ๊บ เข้าไปซัดตูมตายนะครับ โอเค งั้นเรามาดูในส่วนของข้างนอกเลยดีกว่าว่า ตรงชั้นดาดฟ้าเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันคือชั้นลอยนะ ตรงนี้มันจะค่อนข้างจะยาว แต่แค่มีฝั่งของทิศเหนือนะ ตรงที่เดียวนะครับ มันจะมีที่ที่สามารถวิ่งได้แต่เป็นที่จำกัดนะไม่ได้มีทุกที่นะครับมีตรงแค่บริเวณนี้นะครับที่จุดเกิดนะครับ มีทางที่สามารถขึ้นไปได้ลงไปได้นะก็ Defender มาดักได้นะ เขียนลงไป งั้นลงไปชั้น2เลยดีกว่าผมไม่ตัดดีกว่านะครับ โป๊ะนิ่ง ถ้าเราลงมาตรงจากทางทิศเหนือเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะมีโซนที่ค่อนข้างจะกว้างนะเพราะว่าผมจะพูดไงดีมันต้องพูดเป็นวงกลมนะห้องนี้มันเป็นด่านนี้มันเป็นวงกลมนะครับมันเป็นทรงไข่นะครับ ก็ขอเริ่มจากตรงบริเวณนี้ก่อนเลยกันก็คือ gift shop นะถ้าลงตรงฝั่งขวานะถ้าเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ยตรงนี้คือ gift shop นะจะเป็นห้อง site ซึ่งมี1 hatch ลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้ gift shop ค่อนข้างจะใหญ่นะแล้วก็จะเชื่อมกับห้องโคมไฟอันนี้นี่ตรงนี้ก็ใหญ่มากใหญ่มากๆนะครับตรงนี้ โอเคแล้วก็ตรงข้างห้องโคมไฟเนี่ยมันคือห้องที่เป็นแกลเลอรี่นะครับห้องนี้ก็ใหญ่มากครับมันเป็นห้องหนึ่งเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยมี1 hatch ลงไปข้างล่างเหมือนกันนะตรงนี้ เชื่อมมาได้เห็นป่ะ นี่ก็ soft wall เจาะได้นี่ก็ soft wall เนี่ยเจาะได้หมดเลยนี่ก็ soft wall เนี่ยเจาะได้หมดเลย โอเคเราถ่ายจากตรงนี้ไปดีกว่านะครับ เราเดินออกจาก gift shop กับห้องปลาใช่ไหมตรงนี้จะมีบันไดขึ้นลงนะครับนี่แต่ว่าตรงนี้เป็นลงเพราะว่าผมอยู่ชั้นบนสุดนะครับ ตรงนี้คือ investment co นี่อะไรเนี่ยห้องทำงานนะตรงบริเวณนี้ห้องทำงานแต่ว่ามันไม่มี site ตรงแถวนี้ไม่มี site เลยนะครับ site จะอยู่ตรงกลางของตึกนี้นะครับตรงบริเวณนี้เนี่ยมันจะคือโหมดของพวกsecure area กับ ตัวประกันนะครับตรงนี้คือห้องทำงานจะมี hatch ลงไปข้างล่างตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะแล้วจะมีห้องเล็กๆซึ่งอันนี้คือมาจากทิศใต้นะครับนี่เหมือนที่ผมบอกถ้าเราเกิดทิศใต้มันจะเข้าชั้น1ชั้น2นะครับนี่ เห็นไหมนี่ อันนี้คือห้องเก็บพัสดุนะครับอันนี้คือซ้ายสุดของบริเวณตรงนี้นะครับและนี่คือห้องประชุมนะครับตรงนี้เชื่อมกัน อันนี้ก็ ห้องอะไรห้องทำงาน CEO มี hatch ลงมาข้างล่างนะครับตรงนี้ อันนี้ก็มีทางเดินเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานมันเป็นหุ้นเหรอวะ โอเคห้อง CEO นะครับตรงนี้เดินไปจะมีติดกับห้องน้ำนะครับซึ่งโถเยี่ยวแม่ง เจ๋งมากนะครับมึงต้องเห็นกระจูกันบ้างแหละ ก็ห้องน้ำนะติดกับห้องเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ แอบได้นะตรงนี้เนี่ยตัวแอบชั้นดีเลยตรงนี้เนี่ย <laughs> โอเคโซนตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปตรงนู้นนะครับ ออกมาตรงเมื่อกี้ที่เป็นห้องเป็นเหมือนกราฟหุ้นนะตรงนี้ก็จะมีทางเข้ามาจากห้องทำงานอีกที่หนึ่งก็คือบริเวณห้อง ต้อนรับบริษัทนะครับก็จำง่ายๆคือห้องที่มีทองอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับนี่ ตรงบริเวณนี้นะเนี่ย หรือว่าเดินมาจากปลาคาร์ฟก็ได้เนี่ยเดินมาตรงนี้นะนี่วิ่งมาตรงนี้เลี้ยวซ้ายตรงนี้ นี่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงข้างลิฟต์เลยเนี่ยอันนี้คือลิฟต์นะแถวนี้คือลิฟต์จำไว้ โอเคเดินไปตรงนี้นะครับนี่ ติดกับห้อง CEO นะตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ถ่ายไงดีวะเดี๋ยวนึกก่อนดิ เราไปนู้นดีกว่า ก็ไปจากเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมมันจะมีทางที่เป็นทาง เอาตรงห้องน้ำมี hatch อันนึงนะนี่ เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมมันจะมีทางเดินตรงเนี้ยซึ่งสามารถ drop ไปชั้น2ได้นะครับนี่เอ้ยไปชั้น1ได้ตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็ตรงถ้าเราเดินมาจากตรงนี้เนี่ยใช่ไหมฮะถ้าแบบว่าเกิดตรงจุดทิศเหนือถ้าฝั่งซ้ายสุดนะหมายถึงแบบว่า พูดไงให้มันเห็นภาพดีวะ เนี่ย เนี่ยมันคือซ้ายสุดตรงนู้นคือขวาสุดนะครับที่ผมลงไปตรงห้องแกลเลอรี่นะครับห้องไอ้ gift shop นะครับส่วนนี้คือซ้ายสุดนะตรงนี้ก็มีทางวิ่งนะไปตรงห้องนู้นนะครับนี่ เนี่ยวิ่งได้นะเนี่ยมีบันไดกลางตรงนี้ด้วยนะเนี่ยตรงนี้นี่ แล้วก็มีทางเดินนะครับตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าห้องแกลเลอรี่หลักนะครับนี่ตรงนี้ มันคือห้องที่ออกมาจากแกลเลอรี่จัดแสดงตรงนี้นะนี่ออกมามันเป็นทางเดินยาวๆเลยนี่ตรงนี้นะนี่ มี hatch ที่ผมเจาะไว้ตรงนี้1ที่แล้วก็ตรงนี้1ที่นะครับนี่ตรงนี้นะ โอเคกลับมาตรงเมื่อกี้นะครับ ก็คือห้องตรงที่ผมบอกว่าลงมาเจอห้องเลยนะก็คือตรงบริเวณ โถงทางเดินเข้าห้องจัดแสดงนะครับคือตรงนี้นะครับนี่เดินมาจากไอ ห้องที่มีทองก็ได้ต้อนรับเนี่ยมาจากตรงนี้ได้หรือว่าจะเจาะเข้า4แผ่นตรงนี้ก็ได้นี่4แผ่นตรงนี้ แต่ถ้าเดินมาเนี่ยมันจะมีทางเข้าตรงนี้นะซึ่งเข้าง่ายมากนะครับก็คือเดินเข้ามาเลยห้องจัดแสดงเนี่ยจะค่อนข้างจะใหญ่นะครับนี่ใหญ่มากๆจะมี
Workers to construct.
hatch 1อันลงไปข้างล่างนะนี่ ลงไปแล้วก็จะเชื่อมกับห้องศูนย์ media นะตรงนี้ เป็น soft wall หมดเลยตรงนี้ก็ soft wall soft wall แล้วก็มีทางลงจาก
That the release over 5,000
ชั้นลอยนะวิ่งลงมาด้วยความเร็วแสงนะแล้วก็มายิงตรงนี้เนี่ยวิ่งลงมาปุ๊บใช่ไหมใครเซตไม่เสร็จเนี่ยมึงโดนแน่นอนนะปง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 นะครับนี่
By both the Defense Ministry and the
แล้วก็หน้าห้องศูนย์ media เนี่ยมันคือทางเดินนะครับที่เดินต่อไปติด ตรงข้ามกับห้องของแกลเลอรี่นะครับตรงนี้ นี่แกลเลอรี่เสริมนะ แล้วก็ตรงกลางของทุกชั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นลิฟต์นะครับนี่เป็นลิฟต์ตรงนี้ชั้น2เจาะลงไปชั้น1ได้ นี่ชั้น1ค่อนข้างจะมืดนะแต่ว่าผมขอแนะนำว่าถ้าคุณโดดจากตรงนี้ใช่ไหม อย่าพยายามเจาะ hatch และเพื่อนคุณลงไปนะเพราะว่ามันตกไปมันล้มเลยนะครับนี่มันสูงมากนะครับ อย่าพยายามทำอย่างนั้นนะมันอันตรายนะครับ โอเคหมดแล้วเนาะตรงโซนนี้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 หมดแล้วนะครับ โซนนี้หมดแล้ว งั้นเรามาดูในส่วนของกล้องเลยดีกว่าว่าชั้น2เนี่ยมีกล้องตรงไหนบ้างตัวแรกนะถ้าคุณมาอยู่ตรงบริเวณทาง hallway ตรงนี้นะตัวแรกคือตรงนี้นะนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะตรงฝั่งขวานี่ แถว บูธประชาสัมพันธ์นับนี่ตรงแถวนี้ information center นะนี่ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เลย ตัวที่2ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะผมจำผิดหรือเปล่าวะ ไม่มีนะครับ ผมขออนุญาตวิ่งหานะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้นะครับผมยิงแค่บางตัวตัวที่2คือตรงบริเวณหน้าห้องที่ห้องทองนะครับ ตรงห้องต้อนรับบริษัทตรงนี้นะครับ1ตัว ตัวที่3คือตรงนี้นะครับนี่ ตรงทางเข้าห้องจัดแสดงคือตรงนี้นะนี่ ลงมาตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยถ้าคุณลงมานี้ใช่ไหมเดินมาเลี้ยวขวามองตรงนี้ หรืออยู่ตรงป้าย I East Balcony ก็ได้นะนี่แล้วมองขึ้นมา โอเค ตัวที่ 4 คือ
그 왕국의 위험을 정신이 자리 잡고 있는 성루입니다.
ตรงก่อนเข้าหน้าห้อง ศูนย์มีเดียนะครับคือตรงนี้ โอเค งั้นเราลงไปชั้นหนึ่งกันเลยดีกว่าถ้าตรงนี้เนี่ยมันกล้องมันเหลือเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปดูให้นะว่ามีกล้องตรงไหนบ้างงั้นเราลงไปชั้นหนึ่งกันเลยดีกว่าไป ขออนุญาตเดินลงไปตรงบริเวณบันไดกลางนะครับเดินลงจากบริเวณศูนย์ประชาสัมพันธ์นะครับลงมาจะเจอกับอะไรเจอกับห้องต้อนรับหลักนะครับตรงนี้จะมีทางเดิน ไปซ้ายขวาเหมือนกันนะครับทุกชั้นมันจะมีซ้ายขวาเหมือนกันผมขอเริ่มจากซ้ายก่อนแล้วกัน ถ้ามาทางซ้ายเนี่ยเราจะมาโซนของ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวใช่ถ้ามาตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้คือห้องครัวเนี่ย สัตว์ผิดห้องนี่หว่าไอ้เหี้ย <laughs> มาตรงนี้ถ้าซ้ายสุดเนี่ยอันนี้คือซ้ายนะอันนี้คือห้องบาร์ชั้นหนึ่งนะตรงนี้นี่ตรงนี้นะเนี่ยบาร์ชั้นหนึ่ง มันจะเชื่อมกับห้องอีกห้องหนึ่งก็คือห้องน้ำชาห้อง site ตรงนี้คือ site นะส่วนตรงนี้คือทางเข้าเนี่ย drop จากชั้น2ลงมาได้แล้วก็วิ่งลงมาตรงนี้นะถ้ามันไม่ปิดนี่ก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะมี lounge กับห้องน้ำชานะตรงนี้นี่อันนี้คือ lounge อันนี้คือน้ำชานะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินออกไปเนี่ย จะเป็นโถงทางเดินกลางจะมีต้นไม้ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีลิฟต์ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ลิฟต์นะนี่ แล้วก็ถ้าเราเดินมาออกจากห้องบาร์เนี่ย เราจะเจอกับบันไดทางลงมาจากชั้น2นะตรงหน้าห้องจัดแสดงนะครับตรงนี้ ลงมาได้หรือ drop ลงมาก็ได้นะครับโดดลงมาก็ได้ ถ้าเราออกมาทางซ้ายเนี่ยเราเจอกับทางเข้าฝั่งใต้ชั้น1นะครับตรงนี้อันนี้ลงมาจากห้องน้ำนะตรงนี้ เนี่ย คาเวล่ามาดักตรงนี้ก็ได้นะถ้ามันจะมีคนเข้ามาผมคิดว่าต้องมีคนเข้าแน่นอนนะก็มาดักได้ตรงนี้มานั่งรอตรงนี้เนี่ย หรือว่าจะนั่งนี่ก็ได้แล้วก็รอมันโดดเข้ามาแล้วก็ ตรงนี้นะนี่โอเค ตรงนี้คือห้องสังเกตการฝั่งตะวันตกนะครับตรงนี้ จริงๆคือไม่ค่อยมีคนเล่นแหละแต่แค่มันมีคนมาแอบเฉยๆนะครับ โอเคมาตรงนี้ก่อนนะครับ ห้องเล็กตรงนี้คือห้องเกมนะครับจะมีพระพุทธรูปตรงนี้นะครับนี่ ห้องเกมนะครับ ห้องเกมโกะนะครับเล่นโกะตรงนี้แล้วก็ถ้าเราเดินย้อนกลับมาแล้วเดินออกมาเลี้ยวซ้ายเนี่ยจะเจอกับห้องน้ำพุนะครับตรงนี้น่าจะเป็น Secure Area ไม่ก็ Hostage นะครับ ตรงนี้น่าจะลงมาจากห้อง CEO นะน่าใช่ครับตรงนี้ลงมาจากห้อง CEO นะครับแล้วถ้าเดินตรงมาเนี่ยจะเจอกับห้องหอสังเกตการฝั่งตะวันตกนะครับเมื่อกี้ฝั่งใต้นะครับ โอเคห้องเล็กๆตรงนี้ข้างห้องก็คือห้อง บอนไซนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย จะมีพระพุทธรูปตั้งตรงกลางก็คือห้องโถงเก่าแก่นะครับก็คือติดกับห้องอันนี้เลยห้องเกมนะตรงนี้โถงข้างเดินนะครับแล้วก็จะมีลิฟท์ที่ไม่สามารถใช้ได้นะครับมันเป็น prop นะครับ อันนี้ไปหรือยัง ไปแล้วใช่ไหมกลับไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราอยู่ตรงหน้าห้องบาร์ใช่ไหมเดินมาตรงนี้นะครับนี่แล้วมาตรงบริเวณ ไอ้ลิฟต์เนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะครับนี่ลงมาจากชั้น2ได้แต่ว่าจะ drop ลงมาจากตอนที่ลิฟต์มันเจาะแล้วนะครับอันตรายแม่งล้มได้เลยหรือว่าจะเอาฟอนต์มาวางนี้ก็ได้นะครับนี่ โอเคเดินมาตรงนี้เนี่ยจะเจอกับอะไรเจอกับทางเข้าอีกห้องหนึ่งก็คือตรงบริเวณ ห้องต้อนรับร้านอาหารนะครับก็ตรงนี้เป็นต้อนรับนะครับเอาฟอสมาวางได้มันเนียนกระฉานนะแต่ว่าอย่าปรับเป็น elite นะมันเห็น แง่งนะครับ เดินเข้าไปจะเจอกับห้อง site ก็คือห้องร้านอาหารซึ่ง drop มาจากห้องแกลเลอรี่ได้นะครับ แล้วก็ห้องร้านอาหารเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับร้านน้ำชานะครับห้องน้ำชานะครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับ โอเค ร้านอาหารเนี่ยมันจะมี2ห้องก็คือห้องนกตรงนี้นะครับนี่ก็คือจาก hallway เจาะมาได้นะครับนี่เอาเทอร์ไม้เจาะก็ได้เอ็ดเจาะก็ได้นะครับนี่ แล้วก็จะอยู่ติดกับห้องครัวซึ่งห้องครัวเนี่ยมันลงมาจากห้อง gift shop นะครับลงมาได้ โอเค ถ้าเราโดดออกไปก็เป็นโถงทางเดินฝั่งตะวันตกก็ลงมาจาก ทิศเหนือทิศขวาวิ่งลงมานี้แล้ว drop ลงมานี้ก็ได้นะครับนี่แล้วก็ลงตรงนี้นะครับ โอเค หรือจะลงมาจากบันไดกลางหน้าห้อง gift shop ก็ได้นะครับ หมดแล้วเนาะตรงนี้หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว ตรงนี้ก็ หมดแล้วนะครับตรงนี้ลงหมดแล้ว ข้างหลังก็ไม่มีอะไรวิ่งได้เฉยนะมันเป็นทางวิ่งส่วนกล้องเนี่ยเรามาดูตัวแรกเลยดีกว่าว่าเป็นตรงไหนนะก็ไป ตัวแรกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะคือตรง เดี๋ยวนะขอนึกก่อนตรงนี้เดินลงมาไม่มีกล้อง ไม่มีกล้อง นี่ตัวแรกอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงโถงเก่าแก่นะอยู่นี้ตัวแรกหนึ่งตัว ตัวที่สอง คือตรงนี้นะนี่ บันไดลงที่ลงมาจากห้อง gift shop นะครับลงมาจะเจอตรงนี้หนึ่งตัว ตัวที่สาม มีหรือเปล่า พูดให้ด้วยมีความแน่ใจนะครับ น่าจะ ไม่มีนะ มีแค่นี้แต่ถ้ามีเพิ่มเติมเดี๋ยวผมไปดูในฝั่งของ Defender ให้นะครับ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับทุกด่านในเกมนี้ในการสำรวจนะว่าห้องแต่ละห้องหรือว่าด่านแต่ละด่านเนี่ยมันมีทางเชื่อมหรือว่ามีห้องอะไรกันบ้าง ก็ผมไม่รู้ทำจบได้ไงนะซีรีส์นี้คือ ทำได้แบบงงแล้วก็ข้อมูลแม่งมั่วมากนะข้อมูลไม่ครบด้วยประเด็นนะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันในด่านหน้าว่าด่านใหม่เนี่ยที่จะเป็นด่านที่เข้ามาต่อจากด่าน ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นด่านอะไรนะก็แล้วเจอกันในด่านหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับบูบุยบ๊ายบายเดี๋ยวดูซิว่ามีตรงไหนที่เอ้า ห้องน้ำพุหนึ่งตัว ใช่ ห้องน้ำพุนะครับหนึ่งตัวใช่ผมลืมไปได้ยังไงผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ <laughs> เดี๋ยวดูซิมันอยู่ตรงน้ำพุยังไงวะ เอ๊ะน้ำพุคือชั้นไหนนะชั้นหนึ่งปะ ห้องน้ำพุเหรออ๋อนี่ไง นี่นะหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวตัวท้ายนะนี่โอ้ เซียบอยบุดงเฮลโลจี